ค่ะลุงหมานสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีเจนาง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน
มีนัดกับ เอฟ ซี เนาะลุงหมานเนาะ
ครับผม
มีนัดกับ เอฟ ซี ว่าหลังจากที่ เราพบกันหลังหวยออกแล้วเราสิ มาพบ เอฟ ซี หลังจากที่ตัวเลขแนวทางเข้าโต โตกันคือสองเก้าเก้าสองเนาะค่ะเนาะ ตามต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าขนาดท่านผู้ชมว่าจะปล่อยมือวันเสาร์
ครับแมน
ประมาณทุ่มตอนนี้ก็ทุ่มกว่าๆเนาะค่ะเนาะ จ้ะตัวเลขแนวทางมือวันจันทร์ หลังจากเข้าเก้าสองแล้วลุงหมานให้วิ่งรูดตัวใดคะ
เข้ากับศูนย์
วิ่งรูด เก้ากับศูนย์
เน้นเก้า
เน้น เน้นเก้า เน้นเก้านะคะท่านผู้ชมค่ะ
ตัวประกบ
ตัวประกบ
สี่ห้าหก
สี่ ห้า หกป่ะลุงหมาน
ครับ
สี่ห้าหก
จับคู่
จับคู่ก็จะได้
จับ
เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ลุงหมานเน้นตัวใดคะ
หนึ่งเก้าห้า
เน้นเก้าห้า
เก้าหก
เก้าหก เน้นเก้าห้าเก้าหกนะคะท่านผู้ชมค่ะ มีชุดสามตัวอยู่ประมาณหลักร้อย
หลักร้อย แปดกับหนึ่ง
หลักร้อยแปดกับหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ
จับสามตัว
ชุดสามตัว
แปดเก้าห้า
แปด เก้าห้า
หนึ่งเก้าห้า
หนึ่งเก้าห้า
ชุดกันสักชุดหนึ่ง
จ้า
แปดเก้า
กัน กันตัวใดก่อนค่ะลุงหมาน
แปดเก้า
แปดเก้า มีตัวกันด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะมีตัวกันนะคะ
เลขสามตัวตัวเน้นแปดเก้าสามแปดเก้าห้า
แปดเก้าห้าเน้น มีกันเบิ่นกันยังบ่ลุงหมาน
เบิ้ล โบครับ
บ่มีเนาะ
รถไว้เบิ้ล เก่าๆกับพอดีมัน เลยเปลี่ยนใจว่าเอาเก้าแปดเก้ามัน ตัวที่มัก
อ๋อแปดเก้าตัวกันแปดเก้าเก้าแปดนะคะ
ตัวมักของของลุง
อืมตัวมากของลุงหมาน
มักตัว มักตัวกันตัวนี้ก็คือว่าได้
จ้า เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขนะลุงหมานเนาะ
ครับผม
อ้าวงวดที่แล้วก็เก้าหลายคักเนาะ เก้าตั้งสามตัว เอาท่านผู้ชมค่ะงวดนี้ลุงหมานให้วิ่งรูดที่เก้ากับศูนย์ วิ่งรูดที่เก้ากับศูนย์เน้นไปที่เก้า เน้นที่เก้านะคะ เอ่อตัวประกบมีสี่ห้าหก จับคู่แล้วได้เก้าสี่เก้าห้าเก้าหก ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก หลักร้อยมีแปดกับหนึ่งนะคะ ชุดสามตัวลุงหมานจับให้มีแปดเก้าห้า หนึ่งเก้าห้า ตัวเน้นสุดๆคือแปดเก้าห้านะคะ ตัวกัน ตัวกันที่พวกควรแพ้พลาดนะคะคือ แปดเก้าเก้าแปดกลับด้วย ทุกตัวที่อยู่ในนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะกลับด้วยทุกตัวนะคะ เก้าสี่เก้าห้าเก้าหกศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกเน้นที่ เก้าเก้าห้ากับเก้าหกตัวเน้น ตัวเน้นนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อเที่ยวที่แล้ว ตัวประกบ เที่ยวที่แล้วตัวประกบ เที่ยวก้อนผุนนั่นลงมาเนาะ เดี๋ยวเด้อ ตัวประกบสามสี่ห้าปรากฏว่ามานำกันเลยสี่สามห้า เที่ยวนี้ สี่ห้าหก สี่ห้าหกนี่ต้องมาเห็นแล้วเนาะลงมาเนาะ
แน่มาเห็นแน่นอน
อืมสี่ห้าหกนี่มาเห็นแน่นอน อันนี้คือตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาที่ทุกคนรอคอยนะคะท่านผู้ชมค่ะหลายท่านหลายคนก็เฝ้ารอลุงหมานเพราะว่าตัวเลขแนวทางลุงหมานค่อนข้างแม่น แล้วก็เฮ็ดให้ท่านผู้ชมมีเงินใช้ในชีวิตประจำวันเนาะค่ะเนาะหลายท่านหลายคนหมู่มือคืนว่านนี่ก็พลาดพลาดหยังพลาดบ่กลับ ผู้ลางคนซื้ออยู่สองเก้าแต่ว่าบ่ได้กลับเก้าสองผู้ลางคนบ่โตกันบ่เอานะคะ อันนี้จะมีเป็นบางคนนะคะเนาะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นอกผู้นั้นก็เฮยกห้อง ก็ขอแสดงความดีใจกับทุกท่านทุกคนที่ติดตามลุงหมานและบ่ผิดหวังเนาะค่ะเนาะลุงหมานมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาบ่เรื่องตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา
ครับที่สุโขสุคนก็แนวทางของลุงหมานก็ให้กลับนำแน่บางครั้งบ่กลับก็มันออกมาแล้วก็มันเสียความรู้สึกแทนที่สิได้เงินได้ทองใส่ในครัวเรือนค่าปลาทูค่าขนมนมเนยให้ลูกให้หลานเด็กนิดๆหน่อยๆแต่ลุงหมานก็ตัวเลขของลุงหมานก็มันก็บ่ค่อยแน่นอนปานใดดอกมีเข้ามีหลุดคือว่าแหละจังใดก็คันว่ามันหลุดก็ขอโทษขออภัยหลายๆคันว่าเขาก็ดีใจลุงหมานดีใจนำจะได้เก็บเงินในท้องไปใส่ในครัวเรือนครับลุงหมานก็มีเว้ามีแค่นี้นะครับ
จ้าลุงหมานก็ขอกราบขอบพระคุณลุงหมานที่ให้ตัวเลขแนวทางมาให้เจ๊นางได้เป็นสะพานบุญท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนได้นำไปพิจารณานำไปเสี่ยงซื้อแล้วก็มีโชคมีชัยกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะก็ขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านทุกคนนะคะอย่าลืมแชร์ไปอย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆจากลุงหมานครั้งต่อไปเนาะค่ะเนาะขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจเทิงเจนางเทิงลุงหมานกะคอยทุกท่านทุกคนมีโชคหลายๆขึ้นไปทุกงวดทุกงวดเนาะลุงหมานเนาะ
ผม
จ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบพระคุณมากค่ะลุงหมานค่ะสวัสดีค่ะ
ผมสวัสดีครับ